สวัสดีครับ นักศึกษาศูนย์การศึกษาจังหวัดระนองในส่วนของ วิชากฎหมายอาญา2ของภาคเรียนที่ 3 หรือภาคเรียนพิเศษทับ2562 กลุ่มเรียนที่ 350 อาจารย์ พันตำรวจโทกฤตภาส ฐานะตระการกูล เป็นผู้รับผิดชอบนะบรรยายในส่วนของกฎหมายอาญา2ในบัญชีรายชื่อที่อาจารย์เข้าไป ดูของทางมหาลัยเนี่ยปรากฏว่านักศึกษาที่ลงทะเบียนก็มีอยู่ ยังไม่ถึง10คนนะแต่ในกลุ่มไลน์เนี่ยปรากฏว่านักศึกษาเนี่ย มีเข้ามาที่จะเรียนประสงค์ที่จะเรียนกับอาจารย์ก็ เกือบจะ30คนแล้ว ฉะนั้น ในการเรียนการสอนนักศึกษาก็สามารถที่จะเรียนกับอาจารย์ได้เลยแล้วก็ทำงานส่ง นะในส่วนที่ เรื่องของการลงทะเบียนนักศึกษาก็ไปประสานกับทางมหาลัย นะโดย ติดต่อทางมหาลัยหรือประสานกับ คุณกุ้ง นะที่ ศูนย์จังหวัดระนองว่าจะต้องดำเนินการยังไงในส่วนตรงนั้นแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะในส่วนของอาจารย์ เรื่องของการเรียนการสอนนะอาจารย์ก็จะ ถ้านักศึกษาทำงานครบนะ ตามที่อาจารย์สั่งนะส่งงานครบ นะสอบ ครบ นะคะแนนก็จะส่งไปให้ทางมหาลัยนะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องตรงนี้ วันนี้ อาจารย์ จะแนะนำในส่วนของ นักศึกษาจะต้องทำการเรียนการสอนยังไงในส่วนของวิชา กฎหมายอาญา2เนื่องจากว่าในสถานการณ์ โควิด -19 ทางมหาลัยก็ต้องปรับการเรียนการสอนโดยทำการเรียนการสอน ระบบออนไลน์ นะซึ่ง บางครั้งนะอาจารย์เองก็ยังใหม่อยู่ระบบนี้นะนักศึกษาเองก็อาจจะ ยังไม่ สามารถที่จะดำเนินการแบบออนไลน์แบบสอนกันตัวต่อตัวได้ก็จะต้องใช้ระบบแบบเป็น คลิปวิดีโอหรือว่าเป็นการสั่งงานออนไลน์ ทาง ตอนนี้ก็อาจารย์ก็เปิดกลุ่มไลน์ให้นักศึกษาสามารถที่จะเข้ามา สามารถติดต่อกับอาจารย์ได้โดยตรงนะตลอด 24 ชั่วโมงนะ ก็ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การติดต่อของโรคดังกล่าวนะ วิชากฎหมายอาญา2นี้ วิธีการประเมินนะอาจารย์ก็แบ่งออกเป็น ออกเป็น 80 20 นะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะส่ง ตัวของ paper ไปให้นักศึกษา เพื่อที่จะดูว่า วิธีการประเมินเป็นยังไงในสิ่งที่อาจารย์บรรยายในวันนี้นะฮะ ในส่วน 80 นี้จะมี การสอบนะเรื่องของการนำเสนอการอภิปรายคลิปงาน นะในส่วนของกฎหมายอาญา2นะ20 คะแนน ในส่วนของรายงานเดี่ยว 20 คะแนนนะรายงานกลุ่ม 20 คะแนน และ รายงานเรื่องของกรณีศึกษาคดีสำคัญสำคัญ ในส่วนของกฎหมายอาญา2อีก 20 คะแนน รวมแล้ว คะแนนเก็บ 80 คะแนน และอีก 20 คะแนนเป็นในส่วนของการสอบ ปลายภาค วิธีการประเมิน ปลายภาคก็เป็นการสอบแบบอัตนัย ส่วนนักศึกษาสามารถที่จะ ศึกษาเพิ่มเติมนะจาก หนังสือที่อ้างอิงที่ใช้ในการสอนอย่างเช่นหนังสือของ ท่านอาจารย์ดร.กิตติขจรในส่วนของกฎหมาย อาญาภาค 2 หรือ สามารถที่จะไปศึกษาจาก ตำราของทางมหาลัยต่างๆอย่างเช่นของมหาลัยรามคำแหง มหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และที่สำคัญนักศึกษาจะต้องมีก็คือประมวลกฎหมายอาญาซึ่งนักศึกษาได้เรียนกฎหมายอาญา1มาแล้ว ก็สามารถที่จะใช้ประมวลกฎหมายอาญาเล่มเดิมนั้นนะมาเรียนในส่วนของกฎหมายอาญา2ได้ เอกสารการสอน นะที่อาจารย์ส่งไปให้นักศึกษา ไม่ว่าจะเป็น เอกสารการสอนในส่วนของหลักสูตรนักเรียนนายสิบตำรวจ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่มีการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาและก็สามารถเอาไปใช้ ในงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะซึ่ง เน้นในเรื่องของการนำไปปฏิบัตินะนักศึกษาก็สามารถที่ศึกษาได้เพราะอาจารย์จะ ส่งเป็นไฟล์ PDF นะไปให้นักศึกษานะครับ ในส่วนของเอกสารการสอนก็จะมีเพิ่มเติมอย่างของท่านอาจารย์ ณรงค์ใจหาญ แล้วก็ ยัง มีเอกสารเพิ่มเติม อย่างเช่น นักศึกษาสามารถที่ไปค้นคว้าได้จากคำบรรยายเนติบัณฑิต นะในส่วนของวิชากฎหมายอาญา2กฎหมายอีบุ๊กต่างๆนะแล้วก็เอกสารการสอนที่อาจารย์ส่งไปให้อีกชิ้นหนึ่งก็คือของอาจารย์ พงษ์พัฒน์นะสนั่นศิลป์ แล้วนักศึกษาก็สามารถที่จะค้นคว้าเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต ศึกษา ค้นคว้าจาก คำพิพากษาฎีกาต่างๆ ระบบการเรียนการสอนใน สถานการณ์อย่างนี้ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งจะมีมานะฮะจริงๆแล้วมันมีมานานแล้วเขาเรียกว่าเป็นระบบการสอนแบบ พลิกกลับหรือว่า Flipped Classroom นะเป็นเรื่องของการสอนที่ใช้ระบบเทคโนโลยีต่างๆฝึกให้ นักศึกษา มีส่วนในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ นะเรื่องของทักษะเรื่องของการคิดต่างๆนำไอทีเข้ามาใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ อาจารย์ก็จะเป็นผู้แนะนำนักศึกษาก็มีหน้าที่ในการหาข้อมูลค้นหาข้อมูลแล้วก็มานำเสนอ ซึ่งเป็นระบบการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ระบบนี้มานานแล้วแต่ในทางบ้านเราเนี่ยจะเป็นเรื่องของการท่องจำซึ่งจริงๆแล้ว มัน อาจจะไม่ ให้ เขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพนะเท่าที่ควร ระบบการเรียนการสอนแบบ พลิกกลับ นะ Flip Classroom เนี่ย จะทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะคิดวิเคราะห์แยกแยะ นะแล้วก็นำมาใช้ประยุกต์ใช้ใน ชีวิตประจำวันได้โดยเฉพาะในส่วนของกฎหมายอาญา2นี้ก็สามารถที่จะนำมา ใช้นำมาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์จริงได้นะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเราเห็นได้ในหน้า ข่าวหนังสือพิมพ์หรือในสื่อโซเชียลต่างๆทางจอ ทีวีหรือว่าโทรทัศน์หรือว่าทางอินเทอร์เน็ตต่างๆเราจะเห็นว่าการนำเสนอข่าวจะมีพวกคดีต่างๆอะไรพวกนี้นักศึกษาก็สามารถที่จะนำมา ปรับใช้เพราะเราเรียนกฎหมายอาญา1แล้วในส่วนของกฎหมายอาญา2ก็เป็นส่วนของภาคความผิด นะในความผิดต่างๆซึ่งถ้าจะบรรยายกันจริงๆนะมันก็ต้องบรรยายกันใช้เวลาเป็นเดือนนะแต่ว่าเนื่องด้วยเรามีระยะเวลาจำกัดอาจารย์ก็จะ อาจจะนำ ในภาคความผิดบางฐานความผิดเท่านั้นที่สำคัญในชีวิตประจำวันเนี่ยมา สอนนักศึกษาหรือนักศึกษาก็สามารถที่จะไปศึกษาเพิ่มเติมนะเพราะการเรียนการสอนแบบใหม่เนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะอ่านนะศึกษาเพิ่มเติมนะอย่างเช่นมหาลัยเปิดต่างๆเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็นักศึกษาสามารถที่จะเรียนเองศึกษาเองคิดเองวิเคราะห์เองนะอย่างมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชมหาลัยรามคำแหงเนี่ย ผู้ที่จบจากมหาลัยเหล่านี้ก็สามารถที่จะไปทำงานอย่าง มีประสิทธิภาพได้นะ โดยเฉพาะวิชากฎหมายนะ อย่างผู้พิพากษาอัยการหลายๆท่านก็จบจากมหาวิทยาลัยเปิดนะศึกษาค้นคว้าคิดวิเคราะห์แยกแยะเองนะเพราะว่า ในการศึกษา แบบนี้ เวลาไปเจอสถานการณ์จริงในเวลาทำงานเนี่ยเราก็สามารถที่จะดึงความรู้นำมาประยุกต์ใช้ได้นะ เพราะเราได้ศึกษาในเรื่องของระบบการเรียนการสอนที่เราศึกษาด้วยตนเองหรือว่าคิดวิเคราะห์ด้วยตนเองนะแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ต่างๆก็นำไปใช้ในการทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะซึ่งมันก็ตรงกับ การเรียนการสอน ในตอนนี้นะซึ่งอาจารย์เองเนี่ยมีหน้าที่เพียงแค่ เป็นผู้ที่แนะนำคอยแนะนำนักศึกษาเท่านั้นเอง นะ ต่างประเทศเขาสอนระบบนี้มานานแล้วนะ ก็ในส่วนของการแนะนำ นะ การเรียนการสอนในสภาวะ โรคระบาดนะ เช่นนี้ก็ ในส่วนคลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวในคลิปที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของงานที่อาจารย์ให้นักศึกษาทำนะว่านักศึกษาจะต้องทำงานอะไรบ้างนะมีกี่ชิ้นนะคะแนนเป็นยังไง นะ ในส่วนของคลิปนี้ก็สวัสดีครับ